แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสิทธิโชค คุณสายฟรี V8 คุณน้ำแชท .jpg คุณปกป้องที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับก็ก่อนอื่นนะครับในคลิป Vanguard Zero เนี่ยต้องพูดกันเลยว่าต้องขออภัยก่อนถ้าคลิปมันมาช้าแบบ late ไป 1 วันนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแอดตกไป outing มานะครับก็เลยทำให้แบบตัวเองอยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละ แล้วก็เห็นแล้วมันก็เลยยังไม่ได้มาอัปเดตอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเค ในวันนี้ครับก็ล่าสุดครับ Clan Event หรือว่าจะเรียกว่าตามชื่อปัจจุบันก็คือ Clan Fight Challenge เนี่ยก็ได้กลับมากันแล้วนะครับนะก็รอบนี้เป็นของ Spike Brother ครับ อย่างที่เห็นชื่อกันหน้าคลิปเลยก่อนอื่นครับ เหมือนเดิมครับ clan ที่ จริงๆ ถ้าดูจากอนาคตอย่างเงี้ยทุกคนที่เล่น clan อะไร แล้วก็ถ้ามีคนเล่นซ้ำก็จะมี character fight คนนั้นคนคนนั้นออกมา ถ้าดูจากโมเดลของ Oracle ที่ Oracle Think Tank เองอ่ะคนเล่นคนแรกคือไอ้แก๊ง Trinity Dragon น่ะแล้วพอคนที่2อ่ะเป็นเพื่อนอีตัวโทโคฮะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมี Oracle ซ้ำรอบนี้ก็เป็น clan ใหม่ครับคือ Spike Brother ก็จะมีเคียวนะครับมาให้เล่น แล้วก็อย่าลืมเล่นกันนะ อันนี้ขอย้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าสุดท้าย story mode นะครับเราปลดแล้วเอาเพชรได้นะครับ ใครอยากได้เพชรก็อย่าลืมมาเล่นกัน โอเคอ่ะและทีนี้เรามาดูของในตู้ดีกว่าหรือวิธีการเล่นนะครับ หลักๆครับผมวิธีการเล่นก็ต้องไปเล่นไอ้โหมดเมื่อกี้ก่อนนะครับไอ้ที่เราให้ดูไอ้ Challenge Fight เนี่ยนะครับ พอไอ้ Character Fight เนี่ย พอเราเล่น Character Fight เสร็จนะครับ ก็จะได้รูปแบบของตั๋วมานะครับ แล้วก็ให้เข้ามาตรงนี้ปึ๊บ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 เข้าสิ นะ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ พอเราเข้ามานะครับ มันก็จะติดโหลดเอาไม่ใช่โอเคพอเราเข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ clan event มีระยะเวลาประมาณ7วันอันนี้เราถ่ายมันเหลือ6แล้ว ก็ไอตั๋วเนี่ยมันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับพอตั๋วขึ้นอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันก็บอกว่าเล่น1ครั้งใช้5ตั๋ว5หรือ7ตั๋วนะครับแล้วก็กดเล่นครับพอเล่นเสร็จปุ๊บถ้าศัตรูเราเป็นไอตัวแวนกาโร่เนี่ยไม่ว่าจะขาวจะดำเราก็ใช้แค่5ตั๋วแต่ถ้าแล้วก็สามารถใช้ตั๋ว skip ได้นะครับก็คือข้ามได้ไม่ต้องสู้ก็ได้แต่ถ้าศัตรูเราเป็นเจ้าของ clan ถ้าสมมติอันเนี้ยรอบนี้ Spike Brother เป็นเคียวอย่างเงี้ย เราก็ต้องสู้นะครับแล้วใช้อันนี้เป็น7ตั๋วแทนนะครับเราก็ต้องสู้ด้วย auto ได้แต่ไม่สามารถ skip ได้นะครับแล้วก็จะได้ point มา point ก็เอามาแลกตรง Limited Exchange ถ้าอยากได้ point เพิ่มขึ้นก็ต้องมาดูที่ skin fight ว่า วันไหนมีตัว up skin ตรงเนี้ย ให้ point เยอะเป็นใครอย่างวันนี้เป็นอิบุกินะครับถ้าเราใช้อิบุกิอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้ clan ของมันนะไม่ได้บอกว่าให้ใช้ลิงโจ๊กเกอร์นะต้องใช้ skin นี้นะครับน้องๆที่อยากได้ skin คือน้องๆต้องไปซื้อเอาเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใช้ skin ของอิบุกิเล่น clan ลิงโจ๊กเกอร์ก็จะได้ point เพิ่มนั่นเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับรอบนี้ก็มันจะมีอยู่เนี่ยจะมีโทโคฮะอิบุกิแล้วก็ไอตัวที่ออราเคิลนะครับคุมิแล้วก็คามุยนะครับตามนี้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ ก็นำมาแลกเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิว skill ต่างๆให้ดูในชุดนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการ์ดจริงเนี่ย Spike Brother เป็น clan หนึ่งที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะ เท่าที่เล่นมาคือแบบโอ้โหวิ่งชนปัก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 เลย อ่ะก็จะเอามาแลกของนี้ครับขอให้ดูตรงนี้ก่อนก็คือทั้งหมดอ่ะมันก็จะแลกการ์ดได้นั่นแหละแล้วก็จะมีแลก sleeve นะครับ2ลายแล้วก็ซองได้5ซองแล้วก็พวกการ์ดระดับ triple rare ถึง GR ขึ้นไปการ์ดใบแรกจะลด 50% ก็คือเอาง่ายๆอย่างใบแรกอันนี้ 15,000 point ใบที่2ก็จะกลับขึ้นไปราคาเดิมคือ 30,000 point นะครับถ้าอยากได้2ใบก็อยู่ที่ 45,000 point โดยประมาณนะครับโอเคก็จะให้เข้าใจกันเป็นอย่างนี้ว่าใบแรกมันจะลดราคาให้เราอ่ะเริ่มรีวิว skill เลยดีกว่าเพื่อไม่ให้งานเสียเวลานะครับ เริ่มกันที่ไอตัว GR ของมันกันก่อนเลย ไอตัว GR มันนะครับ เอาติดสิลูก ตัว GR มันคือตัวนี้นะครับ Miracle Ace มีเทคนะครับ stride มานะครับในช่อง vanguard เมื่อมันลงมาสามารถ counter blast 1แล้วก็หงายตัวมันเองได้แล้วก็ได้รับเทคครับในช่อง vanguard เมื่อ rear guard เรากลับเข้าสู่ deck นะครับเลือก rear guard ใบอื่น1ใบบวก 5,000 ซึ่งใบนี้ไอ้ด้วย skill เนี้ยมันจะทำมีการกลับ deck ตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าใครเคยเล่น Spike Brother ก่อนหน้านี้ที่เป็นพวก Break Ride หรือว่าเป็น Legion ก็จะเห็นว่าเล่นเสร็จมันก็จะกลับ deck กลับ deck กลับ deck อยู่แล้วนะครับจริงๆตั้งแต่ยุคแรกของมันเลยก็ว่าได้และมีเทคหนึ่งครับในช่อง vanguard gen break 3เมื่อ rear guard ของเรานะครับกลับ deck สามารถ soul blast 2 call การ์ดจากมือ1ใบลงช่อง rear guard ได้ก็คือเอาง่ายๆครับจริงๆอ่ะสามารถใช้เป็น stride แรกได้นะถ้า stride แรกลงมาก็ไม่มีอะไรครับถ้ามี rear guard กับ deck บวก 5,000 แต่ถ้า gen break 3เมื่อไหร่ก็จะทำให้ตัวมันเองอ่ะสามารถเรียกกลับออกมาได้ด้วยไม่เรียกกลับสิ call ให้ call จากมือเพิ่มลงไปได้ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเก่งมากเลยนะในนี้ตัวต่อมาครับตัวนี้อ่ะจริงๆตัวนี้การ์ดจริงเป็น GR นะไอใบเมื่อกี้เป็น Triple Rare อ่ะมี text ในช่อง van ครับ gen break 3เมื่อลงมาในช่อง van counter blast 2หงายการ์ดใน G Zone นะครับแล้วก็นำ rear guard จากมือ1ใบเข้าสู่ soul call การ์ดจากใน deck นะครับลงช่อง rear guard ตามจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่อันนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงแล้วมัน late game มากๆนิดนึงนะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าในช่วงปลายเกมเราไม่มีตัวอะไรจะเล่นจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็คือคำตอบนะเพราะว่ามันสามารถหงะ call ได้ตามจำนวน G Zone ถ้าความเป็นไปได้ใน Vanguard Zero เนี่ยแอตโตคิดว่า call ได้สัก 3-4 ใบก็เก่งละไม่ต้องรอเต็มสนามหรอกเพราะว่าเอาง่ายๆ Miracle Ace อะครับมันก็แทบจะไม่มีใครมีเต็มกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะใบต่อมาครับใบนี้มี text ในช่อง vanguard เมื่อโจมตี hit vanguard นะครับผม call การ์ดที่มีความสามารถชาร์จจากมือหนึ่งใบลงมาบวก 5,000 และได้รับความสามารถถ้ามันกลับ deck นะครับจะได้จั่วหนึ่งนั่นเองก็คือเอาง่ายลงมาตีแล้วกลับ deck แล้วก็จั่วคืนจบ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็นตัวหลักของมันคือ Rising นะครับ มี text ในช่อง vanguard ครับ gen break 2เมื่อโจมตี vanguard สามารถเอาการ์ดจากมือ1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็ call การ์ด1ใบจากใน deck เนี่ยลงช่องว่างได้ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นตัวที่ วนมาตีได้นะครับทำรอบได้แล้วกัน และมี text ครับเมื่อ stride ทับจะได้รับความสามารถเมื่อโจมตี vanguard counter blast 1เอาการ์ดจากมือ1ใบเข้าสู่ soul เหมือนเดิม call การ์ดจากใน deck 1ใบบวก5,000จริงๆเทคสองอันนี้มันแทบจะเหมือนกันเลย แค่มันมี text stride ทับกับ gen break 2แค่นั้นเองแล้วก็เหมือนเดิมครับมีเทคเมื่อลง van ครั้งแรกบวก3,000ต่อมาครับเป็น PG จริงๆอ่ะช่วงนี้คิดแอตโตคิดว่า PG อันเนี้ยน่าจะออกมาเรื่อยๆนะครับ PG ประมาณนี้ เพราะว่า PG ประมาณนี้อันแรกก็คือของ Shadow แล้วก็ของคางเงก็ออกแล้ว และอันนี้เป็นของ ตัวสไปก็ออกมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็น PG ที่การ์ด van อะไรเหมือนเดิม แล้วก็จะเพิ่ม skill ส่วนค่าตรงคือนี้ขึ้นมาคือตัวนี้มันมีชาร์จไอ PG เนี้ยมันกลับกองได้นะ แล้วก็จริงๆก็ถูกเรียกออกมาได้แหละ แล้วก็มี text ในช่อง rear guard ครับ gen break 1เมื่อโจมตี hit vanguard นะครับผมถ้ามันอยู่ในสถานะชาร์จ ทิ้งมือ 1 จั่ว1ครับ แล้วก็ return ตัวมันกลับเข้ามือก็คือพวกตระกูล PG เปลี่ยนมือ หรือ PG ที่เป็นระดับ Triple Rare นั่นแหละ ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดีครับ แต่จริงๆ deck มันอยากได้หงาย dam ด้วยซ้ำนะครับ อยากได้หงาย dam หนักๆเลยด้วยซ้ำต่อมาครับ ตัวนี้เป็นเกรด3อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดี มี skill charge และมี skill ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อลงมานะครับขออภัยเมื่อมันกลับ deck นะครับผมในด้วยความสามารถของ skill charge สามารถ counter blast 1 call การ์ดจากบนมือ1ใบลง rear ได้ ถ้าเราสั่งให้มันติดชาร์จนะครับเราไม่ได้พูดนี่ว่าชาร์จคืออะไร ชาร์จคือความสามารถก็คือว่าเมื่อ rear guard ใบนั้นนะครับ ตีหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยผลของเอฟเฟกเนี่ยนะครับ มันจะถ้าเราบอกว่าให้มันติดสถานะชาร์จเนี่ย มันจะกลับไปใต้ deck นะครับผมแล้วมันบอกว่าเมื่อลงมาเมื่อเนี่ยนะครับ เมื่อ rear guard ของเรา ใช้เอฟเฟกเนี้ยมันก็จะกลับแค่นั้นเอง แล้วมีความสามารถหนึ่งครับในช่อง van ลงมา counter blast 1 soul blast 1เปิด5หาชาร์จ1ใบกลับขึ้นมือได้แค่นั้นเอง นะครับ ก็ เป็นสุ่มกาชาเล่นๆ และจริงๆเป็นตัวรองของมันด้วยแหละ ตัวต่อมาครับ มีเทคนะครับผมชาร์จ และมี text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อโจมตี hit vanguard ถ้ามันอยู่ในสถานะชาร์จครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ retire rear guard 2เข้า1ใบใบนี้เก่งนะทำเป็นเล่น เพราะว่าใน Zero มันตีฮิตกันง่ายครับ ไม่เหมือนการ์ดจริงตีฮิตกันยากชิบหาย ตัวต่อมาครับ มี text ในช่อง rear guard charge เหมือนกันมีเทคอีกอันนึงในช่อง rear guard gen break 1เมื่อลงมาถ้า vanguard เราติดเกรด3หรือมากกว่าที่ชื่อ Rising counter blast 1 soul blast 1ครับ แล้วก็ bind rear guard ใบอื่น1ใบ แล้วก็ call การ์ด แล้วก็ call rear guard ใบนั้นลงช่อง rear guard นะครับ แล้วก็ ใบนั้นอ่ะมันจะ additional in มันจะเข้าสู่ skill charge เลย แล้วก็จะบวก 5,000 ก็คือถามว่าทำไมต้องบายก็คือเอาง่ายๆครับ มันเคลียร์ช่องให้ว่างแล้วก็ให้ลงมาใหม่ เพราะว่ามันมีผลของ skill charge ก็คือชาร์จอ่ะมันต้องลง มันถึงจะติด skill charge ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับ มันก็เลยถีบตัวนั้นออกแล้วก็ถีบลงมาใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากตัวนี้ skill มันเหมือนการ์ดจริง จริงๆ Act Diver เนี่ยมันเป็นตัวที่เพิ่ม wave ให้ Spike Brother ค่อนข้างดีเลยนะ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นตัวรับ boost นะครับมีเทคช่อง rear guard gen break 1ครับ ถ้า vanguard เรา เมื่อ unit โจมตี vanguard ถูก boost counter blast 1นำการ์ดจากมือ1ใบเข้า soul ครับ แล้วก็จะ call การ์ดอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย จากใน deck อะลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นะครับ แล้วก็บวก 5,000 จนจบ turn ด้วย อันนี้เอาจริงๆใส่ไว้ที่เหตุผลในการใส่ของมันเนี่ย ก็คือจริงๆ ถ้าการ์ดจริงมันแทบไม่ได้ใส่เลยแต่เหตุผลในการใส่เนี้ย เพื่อว่าเวลาเราถูกกระโดดออกมาครับ ไม่ว่าจะ skill ใครก็ตาม พวก skill charge อะมันจะทำให้พวกเกรด2อะ กลับ deck กันอุตลุดเลยแล้วก็ทำให้แถวหน้าว่างแล้วมัน intercept ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะมาลบ รูตรงนั้น อารมณ์เหมือนของเพลมูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ว่ามันลบรูในการที่แบบว่าเราไม่มีตัวเซฟอันเนี้ยมันจะโดดตัวออกมาแล้วเราไม่ต้องสั่งชาร์จก็ได้แต่ว่ามันบวก 5,000 ในตัวนั้นน่ะ มันก็กลายเป็นว่าเราก็จะยังพอมีตัวเซฟได้นะครับ ก็คือ มันจะเล่นเหมือนอารมณ์เหมือนรอยอนก่อนก็คือเอาหน้าตีหน้าหน้าตีหน้าเอา van ตีพอตีฮิตปุ๊บอาจจะกระโดดตัวนี้ออกมา พอกระโดดตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บตัวนี้ตี van แล้วก็ counter blast 1เรียกตัวหนึ่งมาตี van แล้วก็ไอ้สองตัวที่กระโดดมามันก็จะถูก flick ก็เลยตัวเนี้ยการนี้ในนี้เก่งในโลกจริงก็เฉยๆนะครับ ต่อมาครับทิ้งไตครับใช้กับ Rising ไม่มีอะไรมาก อันนี้เนี่ยเข้าใจอยู่แล้ว PG หงาย dam ครับ PGG ต้องเรียกอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็คีฐานครับ อันนี้พวกนี้ของสามัญประจำ deck ตัวเริ่มในชุดนี้ที่เขาให้มานะครับ ก็มี text แรก Forerunner text หนึ่งในช่อง rear guard ครับ once per turn ใน turn นี้ถ้ามี rear guard ใบอื่นของเรากลับ deck นะครับ ผมสามารถนำมันเข้าสู่ soul ได้ แล้วก็ bind rear guard มันบอกว่า bind rear guard นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ call กะลงช่องเดิม แล้วก็ unit บวก3แล้วก็ unit บวก3,000จนจบ turn ก็คือให้ bind ตัวอื่น แล้วก็ไม่ถูก retire ได้ผลเอฟเฟกนะครับ แต่ก็มีเทคข้างล่างเหมือนเดิม ซึ่งไอตัวเนี้ย มาจริงๆ ถ้าชอบก็ใช้ ถ้าไม่ชอบก็เฉยๆนะครับ เพราะมัน late game อยู่ ตัวต่อมาครับ มี text ในช่อง rear guard charge นะครับ มีอีก text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อมันเข้าสู่สถานะชาร์จมันบวกหมื่นตี2-1อะครับ เอาง่ายๆ เทคเหมือนกันครับ แต่เป็นเกรด2นะครับ มี text ในชาร์จเหมือนกัน และมี text ในช่อง rear guard gen break 1ติด skill charge ครับบวกหมื่นจบ อันนี้คือ 2 ตัวนี้เทคเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่แค่ผิดเกรดกัน ตัวต่อมาแมวนะครับ มี text ในช่อง rear guard charge และอีก text หนึ่ง gen break 1เมื่อเข้าสู่ฐานะชาร์จบวก4,000ก็ตัวนี้ตี 11 ได้นะ และมีเทคหนึ่งครับ gen break 1ในช่อง rear guard นะครับ เมื่อใบนี้กลับใต้ deck นะครับ เมื่อใบนี้กลับเข้าสู่ deck เนี่ย เลือกการ์ดที่มี skill charge 1ใบบวก4,000อันนี้โยนพลังได้ด้วย จริงๆ แมวค่อนข้างเก่ง อ่ะ เก่งจริงคือนี่ Fox Rider นะครับ มี text ในช่อง rear guard gen break 1ครับ เมื่อมีการ์ดที่ติด skill charge เนี่ย นะครับ ลงมาแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าอยู่ในช่อง rear guard เดียวกับตัวเนี้ยนะครับ ด้วยผลของเอฟเฟกต์ การ์ดที่เป็นเกรด3หรือมากกว่าที่ติดชื่อว่า Rising เนี่ย จะ stand ตัวมันเองก็คือเอาง่ายๆถ้ามีชาร์จลงมาด้วยผลของเอฟเฟกต์ ในคอลัมน์เดียวกับมัน มันก็จะ stand แค่นั้นเอง แต่ต้องเป็นแบบ late game แหละเกรด3หรืออะไรมากกว่าแค่นั้นเองนะครับไอตัวนี้เก่งเพราะว่ามันจะเป็นตัว boost ที่แบบกระโดดออกมา boost กระโดดมา boost กระโดดมา boost ให้ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ ตัวต่อมาครับ stand trigger มี text charge เหมือนกัน และมี text หนึ่งในช่อง rear guard gen break หนึ่งเมื่อตีหรือ boost ถ้ามันติด skill charge นะครับ soul blast soul charge 1 counter blast หงาย dam 1แล้วก็บวก 3,000 เป็น 17 ได้ด้วย ตัวต่อมาครับ เป็นตัว gen break 1โจมตี van บวก 3,000 ตัวตี 12 ใส่ van นั่นแหละ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่เวลายืน rear guard ครับ แล้วจะบวก 3,000 เอ้ยบวก 5,000 เป็น 13,000 ไม่ได้บวก 3,000สิพูดผิด ตัวนี้ไปแล้ว หน้าตามันคล้ายๆกัน ตัวต่อมาครับ มี text ในช่อง rear guard เมื่ออยู่ดีโจมตี vanguard นะครับ soul blast 1พลังมันจะคูณ 2 เท่า แล้วเมื่อจบ turn เนี่ยก็มันกลับเข้าใต้ deck มันไม่ติดชาร์จนะ แต่พลังมันคูณ 2 เท่าได้ ตัวต่อมาครับ มี text ในช่อง rear guard gen break 1เมื่ออยู่ boost ให้ rear guard ที่มี skill charge จะบวก 5,000 แล้วเมื่อจบ turn เมื่อจบการต่อสู้นะครับก็มันกลับใต้ deck ไปด้วย หมดแล้วนะครับ น่าจะเหลือหมดยังหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ clan event ในรอบนี้จริง ๆ มันค่อนข้างจะดีและค่อนข้างจะเก่งนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดน้ำเนิบก็ต้องขออภัยนะ มันเช้าอยู่แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ายังเหนื่อยจากการไปเที่ยวอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราผมอยากสนับสนุนพวกเรานะครับนะเพียงเดือน 35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจด้วยครับผม VFT ไป TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ